อธิบดีผู้พิพากษาภาค เจ็ด เปิดโครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทย ร่วมใจสานสันติ ลดความรุนแรงในเด็กและเยาวชน พบสาเหตุเกิดจากสื่อโซเชียล เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมพระราชวิสุทธิเมธี เจ้าคุณปัญญา โรงเรียนวิสุทธรังสี ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายบุญชัย กฤษชาญชัย อธิบดีผู้พิพากษาภาค เจ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทยร่วมใจสานสันติกิจกรรมอบรมผู้ไกล่เกลี่ยรุ่นเยาว์และพิธีมอบป้ายเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำโรงเรียน โดยมีนางสาวฉายลักษณ์ พีรังคเปาระ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงาน มีนางสายพร อินทนิน นางกัลยากรจงสกุล ผู้ประนีประนอม นางสาวสิทธยาอนุสน นักจิตวิทยาชำนาญการพิเศษ เป็นพิธีกรบรรยายให้ความรู้ แก่เด็กนักเรียนที่เข้าร่วมอบรมกว่า หนึ่งร้อย คน และมีนายหงดีศรีเสนผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธรังสี เป็นผู้รับมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำโรงเรียนวิสุทธรังสี ทั้งนี้นายบุญชัย กฤษชาญชัย อธิบดีผู้พิพากษาภาค เจ็ด เปิดเผยว่า โครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทย ร่วมใจสานสันติ เป็นโครงการของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้พิพากษาสมทบเป็นผู้ดำเนินโครงการแล้วนำไปปรึกษากับหัวหน้า จึงเป็นที่มาของโครงการดังกล่าว จุดประสงค์เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาและในสถานที่ต่างๆ และเพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมอบรม มีความรู้ความเข้าใจว่าประโยชน์ของการไกล่เกลี่ย ประโยชน์ของการที่ได้มีการตกลงประนีประนอมกันนั้น มีความสำคัญอย่างไร โดยจะทำให้เด็กที่ได้รับการอบรมไม่มีความรุนแรง เพราะจะได้ทราบว่าเหตุที่เกิดความรุนแรงมันไม่มีประโยชน์และจะต้องทำอย่างไรถามว่าปัจจุบันการสื่อสารของเด็กและเยาวชนทางโลกโซเชียลเป็นสาเหตุทำให้เกิดความรุนแรง ก็อยากจะฝากว่าในกลุ่มโซเชียลต่างๆต้องแยกเพราะกลุ่มโซเชียลนั้นมีอยู่มากมาย ซึ่งคนที่เล่นโซเชียลจะต้องพิจารณาว่าหากเราจะไลน์ในกลุ่มนั้นๆจะต้องดูจุดประสงค์ของทุกคนที่เข้ามาร่วมในกลุ่มอยู่ในกลุ่มไลน์ประเภทไหน ดังนั้นความเหมาะของการใช้ถ้อยคำต่างๆจะต้องส่งข้อความในไลน์ให้เหมาะสมกับจุดประสงค์ของกลุ่มนั้นๆเพราะหากส่งข้อความที่ไม่เหมาะสมลงในไลน์แล้วอาจจะมีผู้คนแคปข้อความดังกล่าวส่งต่อไปยังกลุ่มต่างๆได้หรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพก็เช่นเดียวกันเรื่องนี้ผมได้บอกกับน้องๆไปว่าหากจะถ่ายภาพที่ไหนหรือถ่ายภาพกับใครก็ขอให้ส่งกล้องให้เขาถ่ายให้ดีกว่าเพราะหากใช้กล้องของคนอื่นถ่ายให้เราไม่รู้ได้เลยว่าภาพดังกล่าวจะถูกนำไปเผยแพร่ที่ไหนบ้างจึงอยากจะฝากให้ข้อคิดว่าทำได้แต่ต้องอยู่ในกรอบที่พอสมควรและต้องดูให้ดีว่ากลุ่มไลน์ในแต่ละกลุ่มนั้นมีจุดประสงค์อะไร และจะต้องไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการใช้คำหยาบก็อย่าได้ไปโพสต์ลงในกลุ่มไลน์ เพราะอาจจะเกิดความรุนแรงในภายหลังได้ ด้านนางสาวฉายลักษณ์ พีรังคเปาระ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าสำหรับโครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทย ร่วมใจสานสันติ อยู่ในส่วนของศาล ซึ่งศาลมองว่าเด็กและเยาวชนเป็นบุคลากรที่สำคัญและเราไม่ควรประมาทความรู้ความสามารถของเด็ก เพราะทุกวันนี้เด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ต่างๆของสื่อโซเชียลหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมากมาย เราจึงคิดว่าถ้าตัวเด็กและเยาวชนเข้าถึงสื่อโซเชียลไปในทางที่ถูก เขาก็จะเป็นกำลังที่สำคัญของเรา และจะนำไปสังคมที่ดีในส่วนรวม ซึ่งปัจจุบันปัญหาความรุนแรงนั้นเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งหากเราต้องการให้เด็กและเยาวชนยุติความรุนแรงด้วยตนเองด้วยวิธีที่เขาคิดว่าถูก มันอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายในสังคมได้ ซึ่งศาลถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยให้เด็กและเยาวชน ได้มีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ได้ว่าสิ่งที่เขาจะแก้ปัญหาในเบื้องต้นว่า สิ่งที่ถูกจะต้องไปในทิศทางไหน และจะต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อส่วนรวมด้วย โดยเฉพาะในตัวของเด็กและเยาวชน ซึ่งเขาจะได้มีความเข้าใจ จึงเป็นที่มาของการจัดโครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทย ร่วมใจสานสันติ ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้มาจัดให้กับโรงเรียนวิสุทธรังสีในครั้งนี้ และหากการจัดโครงการดังกล่าวได้ผลลัพธ์ที่ดีเด็กๆที่เข้าอบรม ก็จะได้บอกต่อๆกันไป ซึ่งจะทำให้ความรุนแรงในสังคมก็จะลดลง สำหรับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีสาเหตุแทบจะครบในทุกๆเรื่องด้วยกัน ได้แก่การทะเลาะวิวาทกันในเบื้องต้นสาเหตุอาจจะเกิดจากการใช้สื่อโซเชียลไปในทางที่ผิด เด็กและเยาวชนบางรายไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุ แต่ถูกชักชวนไปก่อเหตุ หรือไปก่อการกระทำความผิดอย่างเช่น ใช้เด็กไปเป็นบัญชีม้า ซึ่งนำไปสู่การฉ้อโกง ในรูปแบบที่แพร่กระจายได้ ดังนั้นศาลจึงฝากไปถึงผู้ปกครองว่าความใกล้ชิดกับบุตรหลานเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เด็กจะทำอะไรก็ตาม ซึ่งเด็กในแต่ละวัยอาจจะมีความแตกต่างกัน เด็กและเยาวชนบางวัยอาจจะติดเพื่อน แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามทุกคนได้ เพราะเด็กมีสิทธิ์และมีเสรีภาพของเขา ผู้ปกครองก็ควรดูอย่างใกล้ชิดและระมัดระวัง และอย่าไปขัดแย้งกับความคิดของเขา เพราะน้องๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด ในรูปแบบของเขาด้วยความที่วัฒนธรรมทางสังคมมันเปลี่ยนไป ซึ่งเราต้องยอมรับและต้องเชื่อมั่นในความคิดของลูกหรือบุตรหลานของทุกคน
และครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดย มีผู้พิพากษาสมทบซึ่งเป็น ผู้ ดำเนินโครงการแล้วก็นำเรียนปรึกษาท่านหัวหน้านะครับเป็นที่มาของโครงการนี้นะครับจุดประสงค์หลักๆจริงๆแล้วเป็นเรื่องของท่านหัวหน้านะแต่ผมก็เข้าใจว่าก็คงไม่ได้หนีว่าก็เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์นะครับใน สถานศึกษานะในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เขาเข้ารับการอบรมเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจนะครับว่า ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ย ประโยชน์ของการที่ ได้มีการตกลงประนีประนอมยอมความกันนั้นนะมีความสำคัญอย่างไรนะแล้วก็ จะทำให้เด็กที่ได้รับการอบรมเนี่ยไม่ ไม่มีความรุนแรงนะได้ทราบถึงว่าถ้าเหตุที่จะรุนแรงเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์มันควรจะต้องทำยังไงนะครับครับเอ่อต้อง ก็คนที่เล่นโซเชียลเนี่ยต้องพิจารณาว่าเรา จะไลน์ในกลุ่มนั้นๆเนี่ยกลุ่มนั้นๆเนี่ยเขามีจุดประสงค์หรือว่าผู้คนที่ร่วมกลุ่มนั้นน่ะ อยู่ในกลุ่มประเภทไหนนะครับเพราะนั้นความเหมาะสมความเอ่อที่เราจะใช้ถ้อยคำต่างๆในกลุ่มไลน์เนี่ยมันก็มีส่วนในแต่ละกลุ่มด้วยนะถ้าท่านเป็นเพื่อนสนิทกันมันก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าในกลุ่มที่คนมากหน้าหลายตาเนี่ยท่านก็ต้องพึงระวังระวัง เพราะว่าเหตุการณ์มันมีเยอะจากโซเชียลต่างๆไม่ว่าท่านคุยกันส่วนตัวแต่อีกคน เขาเรียกว่าอะไรแคปข้อความของท่านแล้วไปส่งต่อต่างๆนานาตรงนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพก็เหมือนกันผมก็มักจะบอกน้องๆว่าถ้าคุณจะถ่ายภาพที่ไหนกับใครอะไรเนี่ยก็พยายามส่งกล้องคุณให้เขาดีกว่านะเพราะว่าถ้าใช้กล้องคนอื่นแล้วไม่ไม่รู้ว่าภาพนั้นเป็นยังไงแล้วแพร่ไปถึงไหนนะก็ก็ก็จะฝากให้ข้อคิดว่าทำได้ในกรอบพอสมควรแล้วก็เอ่อควรจะดูว่า ในแต่ละกลุ่มแต่ละรายที่ท่านอยู่นั่นนะเขาใช้วิธีการแค่ไหนเพียงไรแล้วไม่ควรทำอะไรที่เป็นการล่วงละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับหรือแม้กระทั่งใช้คำหยาบหรือว่าเอ่ออะไรที่ไม่เหมาะสมต่างๆ
โครงการเนี่ยในส่วนของ ศาลศาลมองว่าเด็กและเยาวชนเป็น เป็นบุคลากรที่สำคัญและเราก็ไม่ควรจะประมาทกับความรู้ความสามารถของเด็กเพราะทุกวันนี้เด็กและเยาวชนเขาก็สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ต่างๆได้มากมายเข้าถึงสื่อโซเชียลสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้มากมายก็คือเราคิดว่าตัวเด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นกำลังของเราถ้าเกิดเขาไปในทางที่ถูก มันก็จะดีต่อสังคมโดยส่วนรวมแล้วก็ปัญหาปัจจุบันนี้ความรุนแรงต่างๆเกิดขึ้นมากมายทีนี้ถ้าเราจะปล่อยให้เขายุติความรุนแรงด้วยตัวเองด้วยวิถีที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกมันอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายในสังคมได้ทีนี้ศาลก็ถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่จะเข้ามาช่วย ให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกว่าสิ่งที่เขาจะแก้ปัญหาการระงับข้อพิพาทในเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ถูกควรจะทำในทิศทางไหนแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมส่วนรวมแล้วก็โดยเฉพาะในตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยก็เลยเป็นที่มาของการที่ศาลมาจัดโครงการให้ทางโรงเรียน เพื่อที่โรงเรียนเนี่ยจะได้มีการกระจายต่อ ถ้าเกิดได้รับผลลัพธ์ที่ดี เด็กก็จะมีการบอกต่อๆกัน แล้วก็จะความรุนแรงในสังคมก็จะลดลง มีหลายเรื่องเลยค่ะ มันมันแทบจะความรุนแรงเนี่ยแทบจะ ครบทุกเรื่องตั้งแต่ทะเลาะวิวาทกันในเบื้องต้น การใช้สื่อโซเชียลในทางที่ผิด การนำไปสู่การเด็กแม้กระทั่งเด็กไม่ใช่เป็นผู้ก่ออาจจะโดน ชักจูงเพื่อให้ก่อเหตุหรือก่อก่อการกระทำความผิด หรือเป็นใช้ใช้เด็กเป็นบัญชีม้า หรือว่านำไปสู่การฉ้อโกงในรูปแบบที่แพร่กระจาย คือความใกล้ชิดในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญ การที่เด็กเนี่ยจะ ทำอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ บางทีเนี่ย พอช่วงวัยแต่ละวัยเนี่ยเด็กก็อาจจะมาติดเพื่อน คอยดูเพื่อนผู้ปกครองก็คือ เราจะไม่สามารถห้ามทุกคนได้ เพราะว่าเด็กเขาก็จะมีสิทธิเสรีภาพของเขา ผู้ปกครองก็ควรจะดูอย่างใกล้ชิดระมัดระวัง แล้วก็ไม่เป็นการขัดแย้งกับความคิดเขา เพราะว่าน้องๆแต่ละคนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดตามในรูปแบบของเขา ด้วยความที่วัฒนธรรมของสังคมมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวลูกหลานของทุกคน